หัวข้อเจ้าสาวถอดชุดยกเลิกงานแต่ง คำพูดแม่เจ้าบ่าวทำตะลึงทั้งงาน ในการแต่งงานทุกคนส่วนใหญ่มักจะมองหาสมุนไพรที่เตรียมไว้ล่วงหน้า ในการเผชิญกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาแต่สำหรับเจ้าสาวที่ชาวโลกแห่งหนึ่งรอยยิ้มบนใบหน้าจากการแต่งงานเปลี่ยนเป็นแสงสีที่เศร้าสลดโดยไม่รู้จบเมื่อต้องสูญเสียความภูมิใจ และความเชื่อมั่นในช่วงเวลานั้นๆ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานในมณฑลเจียงซูประเทศจีน ได้เป็นที่พูดถึงอย่างแพร่หลายหลังจากเจ้าสาวใจเด็ด ที่ตัดสินใจถอดชุด และยกเลิกงานแต่งกลางเวทีหลังจากที่ได้ยินคำพูดอวยพรจากแม่เจ้าบ่าว คำพูดนั้นไม่เพียงแต่เห็นใจต่อเจ้าสาวอย่างน้อย แต่ยังกระทบถึงความคาดหวัง และความฝันของเธอเองที่ต้องเผชิญกับความผิดหวังและความสับสน ที่ไม่เคยคาดคิดความเสียหายนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ทางส่วนบุคคล แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรม และความคิดเห็นของสังคมด้วย การยกเลิกงานแต่งงานนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การสื่อสารถึงความไม่พอใจ แต่เป็นการตัดสินใจที่อุดมไปด้วยความกล้าหาญและความรับผิดชอบต่อตัวเอง ทั้งนี้ยังเป็นการแสดงถึงความคิดเชื่อและค่านิยมของเจ้าสาวเองที่ห่างหายจากความกดดันและภูมิลำเนาของสังคม อย่างไรก็ดีการละเมิดความคาดหวังและการล่วงละเมิดในงานแต่งงาน ไม่ควรถูกมองข้าม และควรได้รับการพิจารณาอย่างเคร่งครัด การแสดงความเห็นและการสนับสนุนจากชาวเน็ตก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้เกิดการเข้าใจและการยอมรับในวิถีชีวิตและค่านิยมของผู้คนที่แตกต่างกัน